ใช่ฮะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ก็มาอยู่กันในช่วง Willvy Review นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปรีวิวการดูหนังด้วยบัตร mpass นะคะ ว่า 1 วันเราจะดูได้ทั้งหมดกี่เรื่องกันนะคะนั่นคือจากวันนี้วีหยุดเนาะก็ ไม่มีอะไรทำเนาะเพราะว่าจะไปดูหนังนะคะทุกคนแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าการใช้บัตร mpass แล้วปกติอะวิก็ดูแค่แบบเรื่องเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมอยากรู้ว่า 1 วันอะเราสามารถดูต่อเนื่องกันอะได้ทั้งหมดกี่เรื่องก็ติดตามไปดูกันเลยวิไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะนะทุกคนก็รีวิวแบบว่าผู้ใช้บัตรจริงนะคะทุกคนไปดูกันได้เลยจ้า คือวันเนี้ยวิหยุดพอดีใช่ไหมวันอาทิตย์แล้วก็เลยแบบว่า ไม่มีอะไรทำก็เลยอยากรู้ว่าถ้าวันหนึ่งอะเราอะจะดูหนัง ได้ทั้งหมดกี่เรื่องโดยใช้บัตร mpass นะคะทุกคนก็คือวิไปทำบัตร mpass มา คือตอนแรกอะที่คิดทำอะ คิดว่าแบบคือเป็นการดูหนังแบบเหมือน feel เหมือนบุฟเฟ่นะคือวี่ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะมากมันจะเป็น feel แบบเหมือนแบบดูหนังแบบจ่ายรายเดือนแล้วก็แบบเหมาเหมาดูได้เรื่องละหนึ่งรอบอะไรเงี้ยต่อการใช้บัตร ถ้าเป็นเรื่องแบบหนังฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่อะไรเท่าที่ทราบนะก็คือแบบเหมือนจ่ายส่วนต่างเพิ่ม 20 บาทอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดที่วิดู Mission Impossible ก็จ่ายส่วนต่าง 20 บาทเลยแบบอันเนี้ย มันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากเพราะว่าค่าตั๋วหนังอะมันเขาเรียกนะเป็นแบบว่าเก้าอี้สีแดงอะที่ไม่ใช่ฮันนีมูนอะเนาะก็แบบ240 กว่าบาทแล้วใช่ปะถ้าเราดู เดือนละ2เรื่องที่วิคิดแบบง่ายๆนะดูอย่างน้อยเดือนละ2เรื่องก็คุ้มค่ะค่าบัตรที่จ่ายไปรายเดือนแล้วแต่ว่าคราวนี้เราดูมากกว่าแบบ2เรื่องอยู่แล้วแกเพราะว่าเราสามารถดูหลังเลิกงานได้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ายิ่งมีรอบดึกกับวิยิ่งชอบมากเลยวิเลิกงานเสร็จวิก็ไปดูได้ใช่ไหมทุกคนแล้วใครที่แบบสายชอบดูหนังอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือแนะนำให้ทำบัตรนี้เพราะว่ามันคุ้มจริงๆแต่วันนี้ก็อยากรู้ว่ามันจะดูต่อกันสมมติวันวันหนึ่งเงี้ยมันจะดูต่อกันได้ทั้งหมดกี่เรื่องเท่าที่ทราบข้อมูลมาเรื่องต้นเนาะก็คือแบบ เหมือนต้องห่างกันแบบว่าต่อเรื่อง2ชั่วโมงยังไงเดี๋ยววิต้องไปถามพนักงานอีกทีนึงนะคะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะคะ เมื่อกี้วิถามพนักงานมาแล้วนะคะสรุปว่าทำได้ก็คือห่างกัน2ชั่วโมงคือทุกคน คือเมื่อกี้วิจองรูบี้นะคะเดี๋ยวเราดูรู้เรื่องรูบี้ก่อนนะคะตอน 11:30 นแล้วก็วิก็กดซื้อเอเลน่าโจนต่อนะตอนรอบบ่าย 2:40 คือสามารถทำได้นะทุกคนโดยการใช้บัตร mpass นะคือลดมากแล้วก็ว่าจะดูอีกเรื่องหนึ่งวันนี้จะดู3เรื่องนะคะอีกเรื่องหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะดูทันไหมแต่ถ้าทันก็คือเดี๋ยวจะมารีวิวต่อขออนุญาตเมาเพิ่มเติมนะคือชอบพนักงานสาขานะคะเซ็นทรัลพระราม2มากเลยนะคะพนักงาน Major เนาะคือเราไม่รู้ว่าแบบสมมติเราก็ถามเนาะว่าสมมติเราดูรอบนี้ใช่ไหมโดยการใช้บัตร mpass เราก็สามารถแบบเลือกซื้อแบบว่ารอบถัดไปได้เลยไหมคะแต่เป็นอีกเรื่องนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆมันก็คือตามกำหนดก็คือ2ชั่วโมงแต่ว่าลองรูดดูก่อนก็ได้ถ้าเหมือนว่ารูดแล้วซื้อได้อย่างเงี้ยค่ะก็ สามารถซื้อได้เลยอะไรเงี้ยก็เขาก็เลยลองรูดให้ ปรากฏว่ามันคือวีดูรอบบ่าย 11:30ใช่ปะแล้วก็อีกรอบหนึ่งมันบ่าย 2:40มั้งถ้าจำไม่ได้จำไม่ผิดเนาะเขาก็บอกลองรูดดูแต่ว่าเรื่องเนี้ย Indiana Jones มันจะมีส่วนต่างนะคะเป็นหนังฟอร์มใหญ่อะไรเงี้ยก็20 บาทแล้วก็สรุปว่าก็คือซื้อได้แล้วพนักงานแบบน่ารักมากนี่ก็เลยบอกว่า งั้นก็ต้องนับอีก2 ชั่วโมงก็คือดูดิวันเนี้ยวีจะดูได้ทั้งหมดกี่เรื่องแต่วีว่าสูงสุดตอนแรกน่าจะดูได้แค่2เรื่องสรุปว่าอาจจะได้3ประมาณ3เรื่องนะคะเพราะมันจะมีอีกเรื่องนึงที่ยังไม่ดูคือเรื่อง Past Life ป่ะ น่าจะเป็น Past Life มั้ง นั่นแหละอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูตอนน่าจะเข้าประมาณตอน2 ทุ่มกว่าๆหรือ3 ทุ่มนี่แหละ something นะคะถ้าดูได้ก็จะครบทั้งหมด3เรื่องคือ Ruby Indiana Jones แล้วก็ Past Life นะคะทุกคนตอนนี้นะคะวีดูเรื่องที่1จบไปแล้วนะคะกับ Ruby เนาะอสูรน้อยใต้ท้องทะเลคือสนุกมากทุกคนมันเป็นแบบปล่อยจอยครับเป็นแบบดูสนุกเหมือน feel แบบ เขาเป็นคราเคนใช่ไหมเป็นเหมือนปลา feel เหมือนปลาหมึกยักษ์อะไรเงี้ยแล้วก็ มาปลอมแปลงอยู่ในโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาใช้ชีวิตร่วมกับคนแบบว่าปกปิดความเป็นปลาหมึกเป็นคราเคนของตัวเองอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งความจริงก็เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยคือแม่นางไม่เล่าทั้งหมดนู่นนั่นนี่นางก็กลับไป ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ การสู้รบกันระหว่างคราเคนปลาหมึกยักษ์กับตัวนางเงือกนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูเต็มๆกันเอาเองแต่เราแบบคร่าวๆนะทุกคนสุดท้ายก็กลับมาใช้ชีวิต happy เป็นเหมือนเด็กมัธยมสาวคนหนึ่งที่มันแบบเรียน high school กับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยมีไปงาน prom ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะกับเรื่องอะไรนะ Indiana Jones เนาะตอนประมาณบ่าย 2:40ตอนนี้ไม่เป็นบ่ายประมาณพี่ออกมาตอนนี้ บ่ายโมง 33 บ่ายโมง 34ว่าจะไปกินหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยกลับมาดูต่อแล้วก็จะดูอีกเรื่องนึงคือ Life Path ตอนประมาณ2 ทุ่มกว่าเดี๋ยวเราค่อยมากดบัตรนะทุกคนไปกันค่ะตอนนี้วิดูเรื่องที่2จบแล้วนะทุกคนเรื่อง Indiana Jones คือแบบสนุกมากมันมากคือแบบ ดีทุกคนต้องดูคือแบบเลิศมากมันสนุกเหมือนจะโดนไทยแล้วน่าติดตามตลอดเวลาเลยคือมันมันมากเดี๋ยวเราจะรอดูเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องที่3เราเข้าตอน2 ทุ่มนะคะ ดูไปเลยจุกๆวันนี้3เรื่องเตรียมตัวไปดูเรื่องที่3กันนะคะกับ Past Lives นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็คือวีดองพี่รู้จักไปดูไปแล้วบอกว่าดีบ้างพี่วีต้องไปดูหรือแบบก็ต้องดูมาแล้ว รอบวันนี้มันมีรอบตอน2 ทุ่มพอดีก็เลยดูให้มันจบๆทุกคนไปดูกันจ้ะ คนคือ mission complete แล้วสรุปแล้ววันนี้วีดูไปทั้งหมด3เรื่องวีดูเรื่องสุดท้ายจบแล้วคือ Past Lives คือดีมากเรื่องนี้อยากให้ทุกคนไปดูทุกคนคือแบบสนุกมากเป็นแบบ feel เหมือนแบบอินยอนแบบพรหมลิขิตแบบเป็นแบบ อะไรนะเคยเป็นแบบว่า อะไรเลยอ่ะเป็น puppy love เนาะโอ้วัยเด็กกับคนเป็นคนเกาหลีคู่กันคู่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็นางเอกก็ต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เจอกัน10ได้คุยกันอีกทีหนึ่งตอน12 ปีแล้วก็อีก24 ปีมาเจอกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบต้องไปดูไม่อยากเล่าเยอะคือดีจริง แล้วก็จะบอกว่าบัตร mpass คือเลิศคนที่มีเวลาคือโคตรคุ้มคือทุกคนคือมันดูแบบตัวเนี้ยวิดูทั้งหมด3เรื่องโดยที่แบบเรามันไม่ชนกันอะเราก็ยังสามารถดูได้ คือ happy happy มากนะคะทุกคนประมาณนี้เนาะก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วิด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆงานใจวิด้วยเวลาวิลงคลิปใหม่จะแจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Fuck.